สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันหลักเจ็ดเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง เขาเจ้าคือว่างัวมันถูกแต่มันถูกอีหลีอยู่บ่ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
ตัวละ18,500นี่นะ
พี่น้อง
เรียกเอาบัดนี้นั่นเป็นการเป็นงานนะไปขายกินได้ไหม
นี่บ่จักตัวล่ะ
สองตัวนี่ครับ
ตัวละ18
ตัวละ18,500ครับ
500พี่น้องเป็นงัว
พ่อดวนโลด
เป็นงัวเนื้องัวผู้
งัวเทียมได้มันจะได้ขายคนพ่อดวนโลด
เนาะ 18,500เนาะ
ส่งถึงที่ครับ
ห้อยหยังละซื้อ
ห้อยสู้กันนั่นแหละ
สุกันเบอร์โทร เบอร์
093
093
756
756
8717
8717เด้อพี่น้องเด้อห้อยสุกันเพิ่นว่า เป็นการเป็นงานเราเอาไปเนาะ
ตัวละ 18,500
18,500ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ต่อได้เพียงหน้าผากนี่
นี่พี่น้องเพิ่นว่า
หน้าว่าสีสงครามนี่ส่งฟรี
18,500เพิ่นว่า ราคานี่ยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
หน้าว่าสีสงครามส่งฟรีว่าสิ
ตรงฟรีเนาะแถวหน้าวานี่เนาะสีของข้ามนี่ฟรีพี่น้อง
ครับผม
ราคา18,500ผู้ใดสนใจละโทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวขั้วเนาะ คอกเดียวพี่น้อง เป็นงัวพื้นเมือง เพิ่นว่ามันเป็นแม่ลูกกันเนาะ
ครับแม่ลูกกันครับ
นี่บ่อันนี้ลูกกันบ่นี่ใช่ไหมนี่
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ลูกตัวนี้
นี่ลูกตัวนี้เนาะมีอีกตัวนึงอันนี้คอกเดียวกัน มีเถิกอีกหาตัวนี่เนาะ หาตัวนี่ราคายกคอกหลายเลยนี่
40,000
40,000นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหาตัวนี่40,000เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วเขามาเบิ่งเอาพี่น้องมาโทรมาต่อรองมาเพิ่นห้อยหยังเพิ่นซื้อเฮา
คือตุ้งครับ
ห้อยโต้งเนาะเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
089
089
375
375
8944
8944ห้อยโต้งทางใดบ้านเฮา
ดงไฟครับ
ดงหมกไฟเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นงัวพื้นเมืองแม่ลูก หาโตนี่40,000เพิ่นว่า นี่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้ว โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยโต่งดงหมกไฟพี่น้อง แม่ลูกเท่าไหร่แม่ลูกนี่
แม่ลูกอยากได้32
แม่ลูก32,000พี่น้องลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่สาม
รถนะครับรถนะครับตรงจุดขึ้นลงนะครับขอความกรุณานะครับ
ลูกตัวที่สามแล้วลูกผู้เนาะ ลูกผู้พี่น้อง แม่เพิ่นนี่เครื่องแดง ความสูงแม่นี่เท่าไหร่
130
ฮอด130เนาะ ราคาอยู่37แม่นบ่ล่ะ
32
โอ้32เว้าผิดพี่น้องหูมีหูอื้อ ราคา32,000สองตัวนี่ของห้อยฝนเนาะ
จ้า
ห้อยฝน <laughs> เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรล่ะ
เบอร์ 0062
062
171
171
4487
4487เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยฝน
วิมลมาถ่ายงงงามเจอ
ง่วงงามไม่ใช่หรอ
อยู่เฮือน
เพื่อนเพิ่นบอก
เอาเบิดไปเลย
เดี๋ยวไปหา
เงินเติมน้ำมันน้ำเอาเงินเติมน้ำมัน พาหนะ
ของห้อยทมิน แม่นาง แม่สาวหน่อยสาวหน่อยงามๆเลยพี่น้อง สีแดง เครื่องดำอย่างดีเนาะ จักบาทเหรอหัวหน้า ท่องไว้
อยากเข้าหา
อยากเข้าหาเนาะ
คุยกันได้
ราคานี่ยังคุยกันได้อีกอยู่ ความสูงนี่130ฮอดอยู่บ่
วางนี่
วางนี่เนาะราคาเศร้าหาพี่น้องของห้อยทมิน เบอร์โทรเขาเนี่ย
081
081
053
053
4429
ยังก็
4429
4429ห้อยทมินพี่น้อง ถึงว่าแม่นั่ง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยทมินพี่น้อง แม่ลูกพี่น้องหัวผืนเมืองแม่ลูก
เอาเลย33,000
ราคาขายเลยเนาะ
ครับ
33,000พี่น้อง
ตามนี้เขาจะซื้อ
ลูกเม ลูกเมเด้อ30,000กับ3,000มันได้ลูกยักตัวเหรอ
ตัวนึงนี่ละ
ลูกแรกเนาะ ลูกแรกแม่เสื่องอีกแล้วไปเหรอ
ก็ว่าซื้อขนาดนั้นผมไม่ได้
โอ้แม่เพิ่นว่าเสื่องมาแล้วพี่น้อง
ไปตลาดไม่ทุบเด้อ
พี่น้อง
เอาไหม
33,000
ครับขายเลย
มองขายราคาขายบ่ได้ต่อรองใด ของพ่อใหญ่เตืองเด้เนาะห้อยหยังเหรอ
นี่เตือง
เบอร์โทรเบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์ใด
มันอยู่ทางหลังนี่
เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจไปเลี้ยงพี่น้อง
บ่ได้ไปนี่
เบอร์โทรพี่น้อง
เป็นแต่เลี้ยงอยู่
นี่เลย 0981235521เลยพี่น้องเด้อ
ตลาด
เจ้าของตลาดบ้านสุกหน้าเมืองพี่น้องผู้ใดสนใจ โทรมาต่อรองเอาพี่น้อง นี่ ต่อรองเอาพี่น้อง สาวหน่อยอนาคตไกล เป็นงัวงามพี่น้องงัวงามแต่มันเป็นงัวพื้นเมืองลูกผสมเนาะ
ลูกผสม
ลูกผสมพี่น้อง
โอ้ยนี่แบบไทยใหญ่บ้านเฮา
อ๋อไทยใหญ่ของแท้เนาะเลี้ยงง่ายงัวนี่เนาะ
บอกว่ามันไทยใหญ่เด้อ
บามันไทยใหญ่เลี้ยงง่ายพี่น้อง จักบาทราคาเพิ่น
37,000
37เนาะ ของหอยเรื่องนี่เนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
092
092
287
287
4284ครับ
4284เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนี่ 37,000ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ครับ ก็ได้นิดหน่อย
ผู้ใดสนใจละโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกลูกสีแดงลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ลูกแม่เนาะ
แม่ครับแม่
ลูกของมันแท้ๆพี่น้องยังกินนมอยู่ลูกจักโตแล้ว
ลูกแรกครับลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง
ว่าลูกแรกครับว่านั่น
ลูกแรก แม่ยังผสมหรอกเนาะ เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำย่างดี นี่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ราคาเพิ่น
47,000
ราคา47,000พี่น้องราคาต่อรองเลยเนาะ ห้อยซักเนาะ
ห้อยซักน้องบัวแดง
น้องบัวแดงเบอร์โทรติดต่อ
080
080
769
769
3040
3040เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าลูกแรกครับ
ว่าลูกแรกพี่น้อง
ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อลูกจะจะเลยดูดนมจะจะเลย
งามๆเลย ลูกแรกลูกแรก ลูกของแท้เด้พี่น้องว่ามันของเทียมเด้ ลูกแท้ๆเลย อุ้ย นี่พี่น้อง ของห้อยซักน้องบัวแดงพี่น้องผู้ใดสนใจเลย โทรมาต่อรองเอาพี่น้อง
จะเลี้ยงครับว่าลูกแรก
เป็นงัวเลี้ยงอยู่ เครื่องดำสนิทเลยพี่น้อง แข้งขาคอขาดีอยู่ ผู้ใดสนใจแล้วก็โทร
2 เดือนปลายเนี่ย
เข้ามาต่อรองเอาพี่น้อง เพิ่นซื้อแล้วราคา15,500พี่น้อง ราคาในตลาดราคา15,000ซื้อขายกันซื้อจริงขายจริงได้พี่น้อง เป็นควายเป็นงัวเนื้องัวเนื้อพี่น้อง 29 บาทบ่
เก้าขายนี่ตัวนี้
โอ้ 29,000เพิ่นขายเรียบร้อยเนาะ เป็นเล่พี่น้อง
นี่
เล่
29ขายเลย
มันคุ้นได้บ่นี่
ได้
เลือดถึงอยู่เนาะ
ถึง
เพิ่นซื้อขายกันพี่น้องในตลาดนี่ล่ะราคา 29,000เป็นควายงัวปีบ่ฮะ
29 29 งัวนั่นก็ได้ปีปลายแล้วล่ะ
ปี ปลายเนาะ
ประมาณ15 เดือน
ราคา29พี่น้องเพิ่นซื้อจริงขายจริง ควายเนื้องัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ
38 39 ขาย
งัวผู้งัวเนื้อ ราคา38
38คู่นี่
ห้องไว้38,000พี่น้องสองตัวนี่ ราคานี่ยังต่อได้อีกบ่นี่
ราคาขายเลย
ราคาขายเนาะนี่พี่น้อง38,000
38คู่นี่
เพิ่นว่าเป็นราคาขายเนาะ
ขาย
ห้อยยังซื้อเฮา
ฮะ
ห้อยรูเบิร์ดเนาะ รูเบิร์ด
เลขโทรบ่
เบอร์โทรเด้
เลขโทร098
098
759
759
0263
0263เด้อพี่น้องเด้อบ้านไร่ห้อยรูเบิร์ดทีมงานของห้อย
บ้านไร่บ้านไร่ ยายเบิร์ดยายเบิร์ด
ทีมงานของหมอป่าเนาะ
หมอปลา
ทีมงานหมอป่าพี่น้อง
38ขาย
38,000ขายเลยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาโลด
มา
เป็นการเป็นงานเนาะ
เป็นการเป็นงานมา
มาเอาไปเหตุการณ์เหตุงานพี่น้อง
48ผู้ได้เลย
งัว
48
ฮะ
บ่ได้ว่าเรา35
เป็นงัวหอยแอด
บ่เราจะขายเท่าไหร่เรา
หอยแอดพี่น้อง
บ่เราจะขายเท่าไหร่
งัวเถือก พุ่นน่ะ สูงท่วมหัว ปึ๊ด พุ่นน่ะ
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
งัวเถือกใหญ่เด้พี่น้อง ระวังดีๆเด้อ ราคาเพิ่นห้อง48เขาก็ให้30,000เท่านั้นแหล้วเนาะ ผ่านเห็นบ่เขาเจ้าให้30,000เป็นงัวเล่บ่นี่คุ้นในบ่นี่คุ้นในบ่นี่ เลือดจืดบ่
เลือด25
โอ้เลือด25
ตู้
เดี๋ยวจังหวัดเพื่อน
แต่ว่าใหญ่
48
48แน่แน่ มันสิส้นเขาเด้น่ะบักฮาย
เอามันคุณโอ้ยมัน
คุณบ่ได้เนาะ คุณบ่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าเลือดมันต่ำ ของหอยแอดเพิ่นห้อง48 47 หัว
มากันนี่
หัวเนื้อ เพิ่นห้อง48 47ก็ขายเพิ่นว่า มันเป็นงัวผู้พี่น้องงัวเถิก
โอ้ยอย่าคนขายละขายผู้เดียวขายผู้เดียว
เป็นงัวเล่ มันเล่แต่ว่ามันเล่เลือดต่ำ เลือดบ่สูง คุย มันขุนบ่ได้เพิ่นว่า
ขาย47
47,000เพิ่นก็ขายอยู่พี่น้อง
เอาละ เอามุ่งมาแล้ว6,000เอามุ่งแล้ว มันเงา4 เมตร
ได้ยินกันโดนแล้ว
มันบ่ได้เด้อคงเงินพันเดียวนึงนั่น ก็บ่เอาเนาะ ว่า เอาเนี่ยเชื่อว่า
ถ้าบ้านไอ้เสื้อผูกคอตายเอาบ่
วัดงัวย่านนี่เด้วัดทางหลังพี่ตัว เขาไปทางหลังนั่นวัดงัวไปวัดทางหน้าจังไดบัดนี้ วัดเฮ็ดหยังนี่ บ่ฮอดดอก105 100อะไร วัดคนบ่หรือวัดงัวเดี๋ยวนี้
วัดคนนี่แล้ว
โอ้ยนึกว่ามันวัดงัว
ยืนฟังนั่นบ่
150อยู่ดอก ประมาณนี้พี่น้อง ของห้อยแอด เจ้าบาทละหัวหน้าขายเราไปละ แม่เล่พี่น้อง แม่นางน้อย สาวเล่ ไม่ได้ขายมันจูงเมื่อ เป็นงัวเล่งัวเล่ แม่สาว เจ้าบาทละหัวหน้าตัวละเจ้าบาทละนี่ แม่เล่นี่บ่แม่น้อยนี่เด้ เศร้าหากับเศร้าเก้าพี่น้อง เป็นสายเล่แม่นางห้อยหยังล่ะเสื้อ ห้อยรักเบอร์โทรดิ
065
065
325
325
3635
3635ห้อยรักพี่น้องเพิ่นห้องเศร้าเก้ากับเศร้าหา มาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเล่พี่น้อง เป็นงัวเล่แม่ เอาไปเฮ็ดแม่บอกมัน พี่น้อง ราคาเศร้าเก้ากับเศร้าหาของห้อยรักผู้ใดสนใจละโทรมาพี่น้องมาต่อเอา
โหเฮานี่แม่ก็แฟนคนนะ เบิกเราโลกเพชรหรือโลกอะไร
หาผัวมันหายากเพิ่นว่า
หาโพหาเนาะ
หายากแล้วว่าหายาก
ฟังความคอยเด้อ
ฟังความเล่าโลดหมอป่า
นี่เลยหมอป่า
หมอป่าสายาเรา
โหเฮานี่หาเฮาไป
ตลาดหลักเจ็ดพี่น้องมื้อนี้งัวควาย ถือ เพชรบุรีลงมาซื้องัวเนื้อแห้งถือแห้งพี่น้องรถเจ้าสัวฟาร์ม หางัวเถิก แห้งซื้อถือกว่าทั้งอันสักคนพร้อมเพิ่นลงมาหาเลือกเอาพร้อมพี่น้อง มื้อนี้ตลาดก็ไหว้ล่ะพี่น้องตลาดหลักเจ็ด ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ